โอ้ยมันตัวใดเนาะครับบัดนี้ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับแจ็คแม่นตัวมันคู่บ่แม่นครับ หรือแม่นตัวที่เขามาที่หลังบุตัวเมียคือใดบุ เดี๋ยว โอ้ตัว ที่มาคู่สู่นกต่ออยู่นั่นเสียงดีครับ เสียงโอเคเลยแหละ ผมว่าเป็นตัวเมียแท้ครับ น่าสิตัวเมียตัวที่มาที่หลังแท้ครับ โอ้เสียดายตัวที่มันคู่ดีๆไหมครับตัวนั้นนะ ตัวผู้นั้นนะเสียงโอเคเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่เป็นตัวที่ รหัส รหัสหนึ่งศูนย์พอดีครับอ่ารหัสหนึ่งศูนย์แต่ว่าตัวเมียครับ แต่ตัวนี้บ่เหยียบก้อนให้มันเรียบร้อยครับตัวนั้นคู่ดีครับเสียงดีพร้อม เดี๋ยวร่องง่ายไม้เข้าไปทางในร่องเบิ้งครับผม